เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้ เราจะพาท่านไปที่จังหวัดแพร่ ขับรถไปเรื่อยๆ ในอำเภอเมือง ถึงแล้วนะครับ วัดจอมสวรรค์ วัดนี้ มีรูปแบบสถาปัตยกรรมศิลปะ แบบไทยใหญ่ มีอุโบสถหลังเดียว ซึ่งเป็นทั้งโบสถ์วิหารและกุฏิ อยู่ในอาคารเดียวกัน สร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง หลังคาลดหลั่นกัน9ชั้น มี2ด้านเข้าไปข้างในนี้นะครับ เราจะ พบ พระประธานปางคันธราชที่งดงามมาก เรามากราบ พระประธาน ในอุโบสถหลังนี้นะครับ เราจะเห็นว่า เสา ลงรักปิดทองลวดลาย สีทองน้ำสวยงามมาก นอกจาก พระประธานแล้ว ก็ยังมี พระศักดิ์สิทธิ์ของ ชาวแพร่ก็คือ หลวงพ่อสาร เป็นพระพุทธรูปที่ทำจากไม้ไผ่สารเป็นองค์ แล้วก็ลงรักปิดทองนะครับ นี่คือหลวงพ่อสาร แล้วที่นี่มีการทำบุญ โดยซื้อเส้นด้ายสีเหลืองเพื่อเอาไปทอเป็นจีวร แล้วก็ทำพิธีตรวจน้ำแบบไทยใหญ่ โดยตรวจน้ำลงไปในช่องจากด้านบนที่เป็นพื้นของอุโบสถ แล้วก็สวด ตามที่ คนนำซึ่งเป็นภาษาไทยใหญ่ นะครับ หลังจากเราตรวจน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็บรรพบุรุษของเราแล้ว ก็เอา นำด้ายไปวางบนพาน แล้วก็จะมีคนมาถัก ด้ายนี้เป็นสบงจีวรให้กับพระ
เจ้าอาวาสนะครับ แล้วก็บริเวณ
ด้านนี้ก็คือเป็น
รายรอบของ
ด้านนอกนะครับ ซึ่งเราเห็นด้านบนนั่นก็คือกุฏิของ เจ้าอาวาส ด้านนอกเนี่ยเราก็สามารถมาถ่ายรูปได้ค่อนข้างจะร่มรื่น ส่วนภายนอก ที่เราเห็นอยู่นี้ใกล้อุโบสถเนี่ยก็จะมีเจดีย์คล้ายเจดีย์ชเวดากองที่พม่า มีเจดีย์ใหญ่ตรงกลาง แล้วก็ลายล้อมไปด้วยเจดีย์องค์เล็ก4ด้าน ด้านละ3องค์ ข้างใน บรรจุพระพุทธรูป ให้เรากราบสักการะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสีขาวนะครับ องค์นี้ก็คือ วัดจอมสวรรค์ หากท่านมีเวลาว่างก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้สำหรับวันนี้คงจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับ